สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อจะชวนทุกคนมาชมต้นต้อยติ่งกันนะคะ ซึ่งต้อยติ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือต้อยติ่งไทยค่ะ ต้นต้อยติ่งไทยเป็นไม้พุ่มล้มลุกขนาดเล็ก ต้นสูงประมาณ 20 เซนติเมตร ใบมนรีมีสีเขียว ดอกเป็นสีม่วงอมน้ำเงิน ออกดอกเฉพาะฤดูฝนนะคะ ต้นต้อยติ่งจะมีฝักเล็กๆ ยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตร เมื่อฝักแก่พอโดนน้ำก็จะแตก ดีดเมล็ดข้างในออกมาเสียงดังเปาะแปะนะคะ จำได้ว่าสมัยยังเป็นเด็กๆนะ พี่อ้อก็เคยเก็บฝักของต้อยติ่งค่ะ มาจุ่มน้ำแล้วก็วางไว้ให้ฝักเขาแตกเสียงดังเปาะแปะ หรือบางทีก็จุ่มน้ำเสร็จก็เอาไปโยนใส่เพื่อนนะคะ ก็เล่นกันสนุกๆตามประสาเด็กๆนะคะ ก็คิดว่าหลายคนก็คงเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะ ต้อยติ่งไทยจัดอยู่ในกลุ่มวัชพืช ที่มักจะถูกกำจัดทิ้ง แต่ในวงการแพทย์แผนไทย ยอมรับว่าต้อยติ่งไทยใช้เป็นสมุนไพรรักษาโรคต่างๆได้มากมาย เช่น ใช้รากผสมยา ดับพิษ แก้พิษต่างๆ เมล็ดใช้ดูดหนอง ฝี และใช้พอกแผลเรื้อรัง รักษาอาการอักเสบต่างๆ ส่วนใบใช้พอกแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และเป็นยาถ่ายพยาธิ ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์พืชที่มีคุณค่านี้ไว้ อย่าให้สูญหายไปนะคะ